สายแล้ววันนี้เราต้องไปสอนนักเรียนที่โรงเรียน วันนี้เราเป็นคุณครู รีบไปโรงเรียนดีกว่า งั้นงั้นงั้นได้เวลาไปสอนนักเรียนแล้วไปเลยนักเรียนหลบคุณครูหน่อยสิ รถครูจะชนอยู่แล้วเนี่ย
คุณครูขี่รถเองอ่ะ
ครูขี่ดีๆแล้วนักเรียนนั่นแหละ
นี่คุณ
อ่ะ อ่ะจอดตรงนี้ดีกว่า จอดไว้นี่แหละ ขวางทางรถผอไว้เลย อุ้ยนู่นผอมาแล้ว สวัสดีครับคุณผอ
หวัดดี เอาไปห้องเรียนเลยนะ
ไปรีบไปสอนนักเรียนนักเรียนเข้าห้องเร็วๆสิ สายแล้ว
โอ้ยเห็นไหมคนเขาเดินช้ากันหมดเลย ครูก็เดินช้าเหมือนกันนั่นน่ะ
ครูรีบแล้ว ให้เวลาสิบนาทีต้องถึงห้องนะ ไม่งั้นจะโดนทำโทษ ถึงห้องเรียนแล้ว อานักเรียน
ค่ะ
นั่งที่ห้ามคุยห้ามเล่นกันนะ
ค่ะ ทำไมคุณครูใจร้ายจังเลยเธอ
คุณครูคนนี้ดุเพื่อน
คุณครูคนนี้ดุมากเลยอะแกฉันอยากให้ครูใจดีมาเรียนห้องนี้อ่ะ
อ่าอ่าอย่าคุยกัน อย่าคุยกัน
ก็ได้
นั่งประจำที่
ค่ะนั่งเลยค่ะนั่งแล้วค่ะเฮ้ยครูจะดุไหมอะอยากรู้เดียวขอให้เป็นครูใจดีขอให้เป็นครูผู้หญิงเถอะ ขอร้อง วันนั้นน่าสั่งกันบ้านเยอะมากเลยอ่ะ นี่ทำให้เสร็จเลย ทำให้เสร็จ สวัสดีค่ะคุณครู
นี่นักเรียนทำไมมาสายอ่ะ
ขอโทษค่ะ
ทีหลังอย่ามาสายอีกนะรู้ไหม
ค่ะ
มาสายบ่อยๆเดี๋ยวจะให้สอบตกเรียนซ้ำชั้นไปเลย
ค่ะ
ไปนั่งที่เดี๋ยวนี้
ค่ะ คุณครูดุจังอยากให้มีครูใจดีมาเรียนห้องนี้อ่ะ
อ่านักเรียนตั้งใจดูคุณครูนะ
ค่ะ
เนี่ยให้คัดลายมือตามคุณครูบนกระดาน ใครเสร็จแล้วให้เอามาส่งได้เลย
ค่ะ
ตั้งใจ นี่
ครับ
ลุกเดี๋ยวนี้เลยนะนักเรียนจะนอนในห้องเรียนได้ยังไง คนนี้อีกลุกเดี๋ยวนี้
ผู้ใจร้ายจริงๆ
ห้ามนอนในห้องเรียนในเวลาเรียนห้ามนอนเดี๋ยวคนไหนนอนจะโดนคุณครูตี ลุกกันให้หมดเลยนะ ตั้งใจดูบนกระดานให้คัดลายให้คัดลายมือตามคุณครู
คุณครู คุณครูมีคนแอบดูโทรศัพท์
คนไหน
นี่หัวหน้าห้อง
นี่ หัวหน้าห้องจะดูโทรศัพท์ทำไม
ยกตัวค่ะ
เดี๋ยวคุณครูจะให้ซ้ำชั้น
หนูเก็บค่ะ
อ่าตั้งใจคนนี้อีกเก็บโทรศัพท์เดี๋ยวนี้ เก็บโทรศัพท์ให้หมดนะนักเรียนอย่าให้ครูเห็นคนไหนเอามาเล่นอีกนะ ตั้งใจดูคุณครูบนกระดาน อ้าว คัดลายมือตามคุณครูบนกระดานใครเสร็จแล้วให้เอามาส่ง
คุณครูคะ
มีอะไร
คุณครูคะหนูขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำค่ะ
ไม่ได้ต้องทำงานให้เสร็จก่อนไปนั่งที่เดี๋ยวนี้
ค่ะ แหม อยากอยาก อ่ะ
เอาเอาหนังสือขึ้นมาเขียนตั้งใจทำ
คุณครูคะ
ว่ายังไงนักเรียนมีอะไรอีก
หนูขอขออนุญาตไปกินน้ำได้ไหมคะหนูหิวน้ำมากเลย
ไม่ได้ต้องเรียนให้ครบชั่วโมงก่อนกลับไปนั่งที่
ค่ะ
ตั้งใจเขียนนะบนกระดาน
คุณครูคะ ขออนุญาตไปกินข้าวได้ไหมคะหิวข้าว
ไม่ได้หิวข้าวก็ต้องอดทนทำงานให้เสร็จก่อน
ว้าย นี่โยนทิ้งเลยครูใจร้ายนี่นะ
นี่นักเรียนโยนคุณครูออกมานอกห้องได้ยังไงฮะทำไมทำอย่างนี้กับคุณครู
ครูใจร้ายนี่นะสมน้ำหน้า
เดี๋ยวจะให้สอบตกให้หมดเลย
ตอนคุณครูใจดี สวัสดีจ้านักเรียน
สวัสดีจ้าคุณครูว้าวคุณครูสวยจังเลย
แน่นอนอยู่แล้วจ้านักเรียน
สายแล้วสายแล้วสายแล้วต้องรีบไปโรงเรียน ครูดุแน่เลย โอ้ยตื่นสายต้องรีบไปโรงเรียนแล้วไปโรงเรียนสายแน่เลยอะ ขอให้เป็นคุณครูผู้หญิงใจดีเถอะนะ สวัสดีครับคุณครูผมมาสายนิดหน่อยครับ
สวัสดี ไม่เป็นไรไปนั่งที่เลย
เย้ครูไม่ด่านั่งที่แล้ว ครูครับ
ค่ะ
เออผมขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำได้ไหมครับ
ได้ไปเลยจ้า
อุ้ยคุณครูใจดีจังเลย
อยาก ใครอยากดูใครอยากทำอะไรก็ตามเลยนะ
เข้าห้องน้ำดีกว่า เสร็จแล้วไปนั่งที่ดีกว่า
ใครอยากใครอยากทำก็ทำอะไรใครอยากทำอะไรก็ทำเลย
ว้าวคุณครูใจดีจังเลยจะทำอะไรก็ได้ ขออนุญาตนอนหลับได้ไหมคุณครู
ได้จ้านอนเลย
นอนดีกว่าคุณครูใจดีครูคนนี้ไม่ดุ
ใครอยากทานข้าวก็ไปทานเลยคุณวันนี้คุณครูสอนแค่นี้แหละครูไปละบ๊ายบายครูไปสอนห้องอื่นก่อนนะ
บ๊ายบายค่ะคุณครูวันนี้ลาไปก่อนนะทุกคนบ๊ายบาย